สรุปมันมีทะเลจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แล้ว
อ่า
ทะเลหายไปแล้วหายไปจากแผนที่โลกแล้ว
หืมที่เขามาเที่ยวกันเนี่ยนะเขามาดูการหายไปของทะเล
มาดูร่องรอยของพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลปิดที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 4 ของโลก ตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยนะ คือหมู่บ้านชื่อ Muynak ครั้งหนึ่งเป็นเมืองท่าเรือทำการประมงที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในภูมิภาคนี้เลยนะ
อืม
จะมีเรือจอดเต็มไปหมด แล้วก็จะมีโรงงานทำปลากระป๋อง เขาบอกว่าปลาที่เคยจับได้ในทะเล Aral sea มีปริมาณมากถึง 1 ใน 6 ของปลาที่หล่อเลี้ยงสหภาพโซเวียตทั้งหมด
โอ้โหคือตรงเนี้ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต
ถูก แล้วทีนี้ทะเล Aral sea เนี่ยมันมีแม่น้ำสองสายหลักๆ ที่ไหลลงมาในทะเล
อืม
แล้วก็สมดุลกับอัตราการระเหยอยู่แล้วทำให้ทะเลเนี้ยคงอยู่มาได้ตั้งแต่อดีต
อ่า
แต่พอผ่านมามันมีธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้น ก็คือการปลูกฝ้าย
ฝ้ายเนี่ยนะเพื่อเอาไปใช้ทำเสื้อผ้า
ใช่ เสื้อผ้าพวกนี้แหละ ตอนนั้นเรียกฝ้ายว่าเป็นทองคำสีขาวเลยนะ
เพราะว่าฝ้ายมีสีขาว
สหภาพโซเวียตก็เลยคิดว่างั้นก็ผันน้ำจากแม่น้ำที่เคยเติมลงทะเล Aral sea เนี่ยเข้าไปในพื้นที่การเกษตรทั้งหมด
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่าการขุดคลองชลประทานในเวลานั้นน่ะสร้างคลองได้คุณภาพแย่มาก
อ๋อเหรอ
ทำให้มีน้ำจำนวนเหลือประมาณแค่ 30% ที่ไหลเข้าพื้นที่ทำฟาร์มอย่างแท้จริงอ่ะแต่
อ้าวแล้วยังไม่เห็นปัญหากันอีกเหรอทำไมไม่แก้อะ
เห็นปัญหาแล้วแต่ตอนนั้นธุรกิจฝ้ายก็บูมมากขึ้นยังคงมองเห็นฝ้ายสำคัญกว่าประมง
สำคัญกว่า
ซึ่งพอเวลาผ่านมาปรากฏว่าทะเลที่มันเคยมาถึงเมือง Muynak เนี่ยมันหดตัวลงไปเรื่อยๆอ่ะเรือก็ติดเกยมองเห็นพื้นทะเล แต่ความน่าตกใจก็คือตอนที่ทะเลค่อยๆลดลงอ่ะความเค็มของทะเลอ่ะเพิ่มขึ้นเป็น 5 เท่า
โอ้โห
ดังนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทะเล Aral เนี่ยตายทำการประมงไม่ได้อีกต่อไป
โอ้